สดบทเก๋าครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปารีสแซงต์แชร์กแมงโชว์ความสดครับสยบความเก๋าอย่างแอตเลติโกมาดริดไปที่ 4-0 ครับสมฐานะแชมป์ UCL จริงๆครับก็เต็มระบบยินดีกับพี่น้องหน้าช่องด้วย วันนี้ครับหนึ่งคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันมองกันไปที่ชิงแชมป์สโมสรโลกกันอีกเช่นเคยครับวันนี้มูฮัมหมัดอาลีครับต้องเจอกับมวยอบตมวยภูทรนั่นเองนั่นก็คือสิงห์บลูเชลซีครับวันนี้ต้องลงสนามฟาดแข้งเจอกับลอสแองเจลิสครับโหไม่ต้องคิดอะไรกันมาก ดูบาเยิร์นกับโอ๊กแลนด์ซิตี้เมื่อค่ำคืนนี้เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นบอลห่างชั้นกันอย่างสิ้นเชิง ต่อให้แม่งลอสแอนเจลิสเนี่ยต่อให้มันจะเล่นในบ้านก็จริงครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่นในบ้านแล้วกันเนาะแต่ถ้าว่าสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นของพวกเขาเนี่ยมันมีแต่นักเตะแก่ๆแล้วก็นักเตะนอกลีกนั่นเองส่วนทางฝั่งเชลซีครับทั้งดาวรุ่งครับทั้งนักเตะระดับ world class ไม่ว่าจะเป็นโนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์เปโดเนโตเอนโซเฟนัสครับวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทมาพร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับวันนี้ก็สื่อถึงแม้ว่าสื่อต่างประเทศวันนี้จะยกมาให้เชลซีครับต้องบังคับถึง 3 เมล็ดถึงจะได้เฮครับแต่ยังไงก็ตามวันนี้ไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่สำหรับสิงห์บลูเชลซีครับวันนี้ถ้าจะมองหาผู้ชนะภายใน 90 นาทีครับวันนี้ขอมองไปที่มูฮัมหมัดอาลีอย่างสิงห์บลูเชลซีก็แล้วกันครับวันนี้ก็ถ้าจะมองหาผู้ชนะวันนี้ก็สิงห์บลูเชลซีครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการเดี๋ยวผมจัดคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มครับผมส่วนแอปสีแดงแอปสีฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ